MG ZS EV 2023 รถยนต์ไฟฟ้าแบบ SUV ที่เน้นเรื่องความคุ้มค่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทย โดดเด่นเรื่องของอรรถประโยชน์การใช้สอยเป็นหลัก ด้วยขนาดของตัวรถที่ใหญ่ในระดับ B-SUV ทำให้มันมีพื้นที่ใช้สอยภายในอย่างล้นเหลือ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีความกว้างขวาง และยังสามารถพับเบาะให้แบนเรียบได้ ตอบโจทย์การใช้งานเชิงอเนกประสงค์ได้เป็นอย่างยิ่ง และยังมีราวหลังคาที่พร้อมสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์บรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมได้ รถยนต์ไฟฟ้าจาก MG เหนือกว่าทุกแบรนด์ในประเทศไทย ด้วยโครงข่ายสถานีชาร์จ MG Supercharge ที่เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะรถยนต์ไฟฟ้าของ MG เท่านั้น โดยโครงข่ายสถานีชาร์จนี้กระจายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า 100 แห่ง และพบได้ตามโชว์รูม MG EV รวมถึงปั๊มน้ำมันบางแห่งกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย และในการใช้งานจริงของตัวรถคันนี้จะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะการใช้งานในชีวิตประจำวัน จะตอบโจทย์คุณหรือไม่ คลิปนี้มีคำตอบครับ
Scare the fear away. There's gonna be some danger, danger, danger. You're only getting braver, braver, braver. Steady on till you scare the fear away. You're only getting braver, you're only getting braver.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน New MG ZS EV รุ่นปี 2023 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทดลองใช้เจ้ารถยนต์ไฟฟ้าคันนี้กันว่า ในการใช้งานแบบชีวิตประจำวันเนี่ยที่มีการขับในทางแคบๆ ขับในซอย ขึ้นทางด่วน แล้วก็วิ่งทางยาวๆบ้างเนี่ย มันจะใช้ไฟฟ้าประมาณเท่าไหร่ ก่อนไปชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับ แต่ก่อนจะออกเดินทางเดี๋ยวเราต้อง reset trip กันก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ reset นะครับ เราก็กดปุ่ม reset เข้าไป reset trip เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับ ในส่วนของการทดสอบขับขี่เจ้า MG ZS EV คันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นโหมดปกติของรถทุกอย่างเลย เอาว่าพอเราเดินขึ้นมาบนรถปุ๊บ เปิดประตูกดสตาร์ทรถตั้งค่ายังไง เราใช้แบบนั้นเลยนะฮะ โดยผมจะปรับเพิ่มเฉพาะแค่ค่า KERS นะครับ หรือค่าปั่นไฟกลับให้เป็นระดับ 3 หรือระดับสูงสุดเท่านั้นนะ ส่วนโหมดการขับขี่ผมใช้เป็น normal mode นะครับผม เพราะว่าเป็นค่ามาตรฐานที่ตัวรถจะตั้งให้ทุกครั้งที่เราเดินขึ้นมาบนรถ โดยโหมดการขับขี่ของ MG ZS EV เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะฮะ จะมีโหมด Eco โหมด Normal และโหมด Sport ตอนนี้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยเริ่มต้นที่ 96% นะฮะ แล้วเราก็ reset trip เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกครั้งหนึ่งว่า New MG ZS EV กับการใช้งานในชีวิตประจำวันของผมเนี่ยเขาจะใช้ไฟฟ้าประมาณกี่บาทนะ แล้วก็กินไฟเท่าไหร่ แล้วก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายได้ว่าเราเอาไปใช้งานจริงเนี่ยเขาจะ มีค่าใช้จ่ายยังไง แล้วก็พอเอามาคำนวณกับปริมาณแบตเตอรี่ทั้งหมดของตัวรถ เราก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้วิ่งได้อย่างน้อยกี่กิโลเมตรนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่ที่เราจะใช้ขับเจ้า New ZS EV คันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นโหมด normal เลย แล้วก็ค่าการปั่นไฟกลับอยู่ที่ระดับ 3 เพราะว่ามันเป็นการตั้งค่ามาตรฐานของตัวรถที่ทุกครั้งที่เวลาเราปลดล็อกรถละขึ้นมากดสตาร์ทรถเนี่ยเขาจะตั้งค่านี้ให้อยู่แล้ว ซึ่งแม้ว่าเราจะกลับไปใช้โหมด Eco เพื่อความประหยัดไฟฟ้าเนี่ย ทุกครั้งที่เรากลับขึ้นมาใหม่ มันก็จะกลับมาเป็นโหมด normal เสมอนะครับ เพราะงั้นแล้วในการทดสอบครั้งนี้เราใช้เป็นโหมด normal ละกันครับ เพราะว่าเป็นโหมดมาตรฐานของตัวรถ ถามว่าถ้าจะให้รถมันประหยัดไฟฟ้ามากกว่านี้ ก็ต้องใช้โหมด Eco จากการทดสอบหลังบ้านของผมเนี่ยโหมด Eco จะประหยัดกว่า แต่ว่าใช้งานปกติเนี่ยใช้งานปกติ เดี๋ยวเราลองที่โหมด Standard ของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไปด้วยกันนะฮะ ตอนนี้เส้นทางที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นถนนสายรองนะ เป็นถนน 2 เลน แล้วก็ถนนเนี่ยจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เพื่อลองดูซิว่าประสิทธิภาพการซับแรงสั่นสะเทือนของเจ้า ZS EV 2023 คันนี้เป็นอย่างไรรวมถึงการเข้าโค้งด้วยนะครับอย่างตอนนี้สภาพเส้นทางที่เจอคือถนนจะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ตามสไตล์แบบถนนแบบ local road สัมผัสที่ผมเจอเลยนะคือเป็นรถที่มีช่วงล่างที่นุ่มนวลนะฮะ ค่อนข้างนุ่มนวลเลยทีเดียวซับแรงกระแทกได้ดี อาการตึงตังไม่มีให้เห็น แต่ก็จะมีอาการโคลงตัวให้เห็นบ้างตามสไตล์รถแบบ SUV นะครับ เจ้า ZS EV เนี่ยเรายังเจออาการแบบโคลงตัวอยู่บ้างอ่ะเนี่ยเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยเราจะเจอเป็นเนินบัมนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าความเร็ว 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาการจะเป็นอย่างไร 3 2 1ก็ถือว่าซับแรงกระแทกได้ดีนะครับ ซับแรงกระแทกได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็นี่เขามีระบบเตือนการชนด้านหน้ามาให้ด้วยนี่ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอคอสะพานนะ เดี๋ยวดูซิว่าอาการจะเป็นอย่างไร ยกคันเร่งด้วยเคอร์3นะจะปั่นไฟกลับได้ นี่เขาปั่นไฟกลับถึง 25 กิโลวัตต์เลยทีเดียว แรงใช้ได้ ทีนี้ขึ้นไปขึ้นไปชึบ การเร่งขึ้นเนินเนี่ยสบายๆนะ เพราะว่ารถเนี่ยเขากำลังเยอะ มอเตอร์เขาขนาดใหญ่เลยทีเดียว นี่กดออกไปปุ๊บ อัตราเร่งดีนะครับ เหยียบติดเท้าอันนี้การรับประกันตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า เหยียบติดเท้าทุกรุ่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่ เหยียบติดเท้าหมด ทีนี้เดี๋ยวเราจะเจอโค้งแบบ กว้างๆนะ เดี๋ยวเราใช้ความเร็วสัก 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วดูซิว่าอาการของรถมันเป็นอย่างไรนะครับ เรากำลังจะถึงโค้งแล้ว ใน 3 2 1นี่เจอโค้งนะครับเดี๋ยวผมเข้าโค้งด้วยความเร็ว 70 รถมีอาการโยนค่อนข้างน้อยนะเราจะรู้สึกเลยว่าตัวแชสซีของรถเนี่ยมันเกาะถนนอยู่แต่ว่าตัวห้องโดยสารเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงอาการเหวี่ยงออกด้านนอกเล็กๆนี่ต้องบอกว่าความเร็วที่เราใช้ไม่ได้เยอะมากนะแค่70เดี๋ยวเราไปลองกันอีกทีบนความเร็วระดับ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกับโค้งกว้างๆดูซิว่ารถมีอาการเป็นอย่างไรแต่ว่าในเรื่องของช่วงล่างการซับแรงกระแทกเนี่ยสอบผ่านนะครับเป็นรถที่เน้นความนุ่มนวลเอาว่าเจอหลุมท่อบ่อลูกระนาดคอสะพานพวกนี้ ZS EV ซับแรงกระแทกได้ดีนะฮะแต่ว่าในความเร็วสูงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราต้องไปลองกันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันบนทางด่วนต่อครับเอาละครับตอนนี้ผมก็กำลังจะขับเจ้า ZS EV ไปขึ้นทางด่วนนะเดี๋ยวมาดูกันว่าขับบนทางด่วนแล้ว feeling ของรถเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องตั้งแต่ช่วงล่างการเก็บเสียงอัตราเร่งของเขาก็เราจะใช้ความเร็ว110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วดูกันว่าเรื่องการเก็บเสียงของเขาเป็นอย่างไรตอนนี้เนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและด้านหน้ามีโค้ง ค่อนข้างแคบเลยนะนี่ความเร็ว80เข้าไปชึบโอ้โหนี่ดึงแซงเข้าไป โอ้โห เรียกได้ว่าอาการโยนมีให้เห็นอยู่บ้างนะแต่ว่ารถเนี่ยเกาะถนนได้ดีพวงมาลัยก็ถือว่ามีน้ำหนักใช้ได้โอเคทีนี้เราอยู่บนทางด่วนละเดี๋ยวเราใช้ความเร็วอัพขึ้นไปเป็น110เรากดเข้าไป โอ้อัตราเร่งมาดีมากครับอ่ะ110ละโอ้แป๊บเดียวเองผู้ชมเมื่อกี้เราออกตัวจาก80นั่นเนี่ย100ละเราขึ้นเป็น110อึ๊บเราใช้เป็น Adaptive Cruise Control นะมาดูกันว่าการทำงานของ Adaptive Cruise Control ของเขาทำงานอย่างไรกันต่อนะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปจ่อใกล้รถคันหน้านิดนึงนะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า Adaptive เขาเนี่ยเขาใช้หลักการทำงานแบบไหนนะฮะนี่เดี๋ยวหาสักคันหนึ่งสักคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าใกล้นิดนึง โอเคดูชึบ เขาไม่ได้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการหน่วงความเร็วนะครับ อันเนี้ยโดยส่วนตัวผมนะผมว่าน่าเสียดายเพราะว่ามันมีโอกาสมากๆเลยในการที่เราจะสามารถปั่นไฟฟ้ากลับได้จากการใช้มอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อหน่วงไฟฟ้ากลับเข้ามาในแบตเตอรี่แต่ว่าระบบของเจ้า ZS EV เนี่ยวิธีการชะลอความเร็วของเขาเขากลับใช้เบรกนะครับแต่เบรกของเขานุ่มนวลไหมก็ถือว่านุ่มนวลนะครับไม่ได้มีเสียงการทำงานของเบรกออกมาให้ได้ยินอย่างชัดเจนนะถือว่าทำงานได้นุ่มนวลนะฮะแล้วก็แนบเนียนแต่อย่างที่บอกมันน่าเสียดายตรงที่ตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสในการปั่นไฟฟ้ากลับได้เป็นอย่างดีแต่ว่า ZS EV เขาไม่ได้ทำจุดนั้นมาให้เรานะครับแต่ว่าเรื่องของระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยถือว่าตอบสนองได้ดีนะครับความนุ่มนวลแล้วก็ไม่ได้มีอาการแบบกระตุกกระตุกเลยนะฮะถือว่านุ่มนวลมากๆเหมือนคล้ายๆกับเราขับเองเลยอันนี้เป็นข้อสังเกตของผมนะถ้าในลักษณะการทำงานแบบนี้ที่เขาไม่ได้มีการปั่นไฟฟ้ากลับเลยในขณะที่เราใช้ Adaptive Cruise Control เนี่ยนั่นหมายความว่าการขับแบบนี้มันจะใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นแต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราขับอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราใช้ Adaptive Cruise ขับเนี่ยมันขึ้นไปที่ 15.7 ชัดเจนนะครับว่ามันใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าจะขับเจ้า ZS EV ให้ใช้ไฟฟ้าแบบ คุ้มค่าที่สุดเนี่ยผมแนะนำขับเองนะครับ เพราะว่าการขับเองเนี่ยทุกครั้งที่เรายกคันเร่ง เราสามารถปั่นไฟฟ้ากลับเข้ามาในตัวแบตเตอรี่ได้ ผมว่าขับเองเนี่ยคุ้มมากกว่านะครับใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าเนี่ยตอนนี้ผมกลับมาควบคุมด้วยตนเองนะครับ เนี่ยอัตราการกินไฟฟ้าเนี่ยเริ่มลดลงแล้วนะครับ ชัดเจนชัดเจนนะครับ แล้วก็ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วคงที่ขออนุญาตเปิด Adaptive นะครับ ถ้าเราวิ่งด้วยความเร็ว 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวรถบอกว่าใช้ไฟฟ้าอยู่ที่ 21 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับ ในกรณีที่เราล็อกความเร็วไว้ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วเกิดเราเปลี่ยนมาขับเอง ถ้าขับด้วยความเร็วคงที่เนี่ย ก็ใช้ไฟฟ้าเท่ากัน แต่เนี้ยมันมีข้อดีกว่าตรงที่เวลาเราถอนคันเร่งนิดนึงเนี่ย เห็นไหม เขาก็สามารถปั่นไฟฟ้ากลับเข้ามาได้ประมาณ 10 กิโลวัตต์แล้วเนี่ยคือความแตกต่างระหว่างการใช้ระบบช่วยขับกับการที่เราขับเอง ตรงนี้ถือว่าเป็นข้อที่น่าเสียดายมากๆ เพราะว่า ZS EV เขาไม่ได้เซตให้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในการหน่วงความเร็วของตัวรถแทนการใช้เบรกนั่นเอง แต่กลับไปใช้ระบบเบรกเพื่อลดความเร็วของตัวรถ ซึ่งการใช้เบรกเพื่อลดความเร็วของตัวรถเนี่ยมันเป็นรูปแบบการใช้งานของรถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมอยู่แล้ว ในรถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมเนี่ยเวลาเราจะเร่งเราก็ใช้เครื่องยนต์ เวลาเราจะเบรกเราก็ใช้เบรก แต่พอเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันแตกต่างกัน ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันมีความสามารถในการลดความเร็วได้ด้วย ซึ่งลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยจะเหมือนกับ Engine Brake ในรถยนต์สันดาปนั่นแหละ แต่ว่าตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถปั่นไฟฟ้ากลับเข้าไปที่ตัวแบตเตอรี่ขณะที่เขากำลังลดความเร็วได้ อันนี้คือจุดแข็งของมอเตอร์ไฟฟ้าที่เครื่องยนต์สันดาปเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยหน้าที่ของเขาก็คือทำการจุดระเบิดเพื่อให้เครื่องยนต์เนี่ยมีกำลังในการขับ แต่ว่าเขาไม่ได้มีความสามารถในการผลิตน้ำมันกลับมา อันนี้พูดแบบง่ายๆเลยนะ คือเครื่องยนต์สันดาปเนี่ยมีหน้าที่ใช้น้ำมันอย่างเดียว เขาไม่ได้มีหน้าที่ผลิตน้ำมันกลับมาได้ แต่มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยนอกจากใช้ไฟฟ้าแล้วเนี่ยเขาก็สามารถผลิตไฟฟ้ากลับมาที่ตัวรถได้ด้วยเช่นกันเนี่ยคือความแตกต่างระหว่างเครื่องยนต์สันดาปกับมอเตอร์ไฟฟ้า ตอนนี้เราอยู่บนทางชันๆกดเร่งความเร็วสิ แรงเหลือๆนะครับสำหรับเจ้า MG ZS EV คันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องของระบบช่วยขับของ MG ZS EV แล้วก็ตัวของมอเตอร์ไฟฟ้ารวมถึงระบบต่างๆของเขา ในส่วนของการเก็บเสียงเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราขับไปหาทางตรงแล้วเดี๋ยวเราลองกันต่อครับ อัตราเร่ง 0 ถึง 100 MG ZS EV โหมด Eco 5 4 3 2 ดึงดีนะครับ แต่ว่ามาเรื่อยๆนะ แล้วก็100อัตราเร่ง 0 ถึง 100 โหมด normal 5 4 3 2 90 100อัตราเร่ง0ถึง100โหมดสปอร์ต 5 4 3 2 ดึงยาวดึงยาวเลย10 100ถือว่าอัตราเร่งดีนะครับดึงยาวๆเลยไม่มีอาการแผ่วให้เห็นนะลักษณะของเขาคือไม่ว่าจะโหมดไหนเนี่ยก็คือดึงแบบดึงหูดับตับไหม้อะเอางี้ <laughs> ดึงยาวๆเลยประมาณนี้นะครับสำหรับอัตราเร่งของเจ้า New MG ZS EV ครับในส่วนของ Handling ของตัวรถนะครับบนความเร็วสูงเป็นอย่างไรเรามาลองกัน เราใช้ที่ความเร็วสัก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคประมาณนี้ พวงมาลัยถือว่าน้ำหนักเบาพวงมาลัยเบาในส่วนของเรื่องการเก็บเสียงของรถเดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วสัก110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมเล็งขึ้นไปก่อน ความเร็ว110เดี๋ยวดูกันว่าเสียงเป็นอย่างไร ที่นาฬิกาเนี่ยบอกว่าเสียงเข้ามาในห้องโดยสารที่ 63 เดซิเบลแต่เอาเข้าจริงนะเสียงที่ผมได้ยินจะมาจากบริเวณนี้นี่ที่ผมชี้เนี่ยตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ชัดมากๆเสียงจะเข้าจากตรงนี้ ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นรถเก็บเสียงใช้ได้นะด้านหน้าเนี่ยไม่มีเสียงลมนะครับแต่ว่าเสียงลมจะอยู่ด้านข้างเนี่ยเยอะมากเลยเดี๋ยวลองเอานาฬิกาไปจับ ก็ประมาณ 65 เดซิเบลนะครับรวมๆก็ดังประมาณถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะดังเทียบเท่ากับที่เวลาเราพูดคุยกันเสียงประมาณ 60 กว่าเดซิเบลอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวดูซิเจอรอยต่อถนนอาการเป็นไง เส้นชะลอความเร็ว ก็ยังมีเสียงเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าเป็นความดังปกตินะแบบเรารู้เลยว่าอ่ะเราเจอเส้นเตือนชะลอความเร็วนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยจะถูกใจนะนั่นคือการวางตำแหน่งกระจกมองข้างของเขาเนี่ยคือปกติแล้วเนี่ยตำแหน่งวางกระจกมองข้างของรถยนต์เนี่ยมันควรจะห่างจากเสา A สักหน่อยหรืออาจจะมีช่องเพียงพอสำหรับการมองเพื่อทำให้จุดอับสายตามันน้อยแต่ของ ZSEV เนี่ยคือกระจกมองข้างของเขากับเสา A เนี่ยคือมันติดชิดกันเลยนะครับข้อด้อยของการวางแบบนี้คือมันทำให้เวลาเรามองเข้าไปในโค้งแบบมุมแคบๆเราจะมองไม่เห็นเลยว่าข้างในเนี่ยเป็นอย่างไรเราต้องอาศัยการจำตั้งแต่แรกเลยว่าก่อนเราจะเข้าโค้งเราเห็นอะไรอย่างตอนนี้กำลังจะโค้งขวานะผมต้องจำทางก่อนแล้วเวลาผมเข้าโค้งไปปุ๊บเนี่ยผมจะมองไม่เห็นปลายโค้งว่ามันมีอะไรอยู่นะต้องอาศัยการจำเอาวิธีแก้ของผมเลยก็คือผมจะนั่งขยับขึ้นมานิดนึงนะครับจะได้มีทัศนวิสัยการมองที่ดียิ่งขึ้น แต่โดยส่วนตัวเลยอันเนี้ยไม่ถูกใจผมนะบางท่านอาจจะชอบแต่โดยส่วนตัวผมไม่ถูกใจลักษณะแบบนี้คือมันควรจะมีช่องว่างตรงนี้หน่อยจะได้ มองเห็นว่ามันมีอะไรแต่แบบนี้พอมันชิดกันปุ๊บเราก็มองเห็นได้แค่ด้านหน้ากับด้านข้างไปเลยมองมุมกว้างๆเนี่ยมันจะติดกระจกนะซึ่งมุมมองของเราเนี่ยเราต้องมองข้ามกระจกไปซึ่งมันพ้นพื้นถนนไปแล้วทำให้เรามองไม่เห็นว่าบนพื้นมันมีอะไรนะอันนี้ก็คือข้อด้อยของเขาแต่ว่าเป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ได้ส่งผลต่อการขับขี่มากในการขับทั่วไปแต่เกิดเราขับในโค้งแคบๆบ่อยๆเนี่ยลักษณะกระจกแบบนี้มีผลแน่นอนในส่วนของระบบเบรกของ ZS EV เนี่ยแม้เขาจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่าเขาไม่มีระบบ One Pedal ทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้คันเบรกเหมือนกับรถยนต์สันดาปเลย อย่างตอนนี้ผมตั้งเป็นเคอร์ระดับ 3 หรือค่าปั่นไฟกลับระดับ 3 มันจะมีแรงหน่วงที่เยอะที่สุดเรายกคันเร่งสุดปุ๊บ กำลังในการลดความเร็วของเขาเนี่ยก็พอๆกับ Engine Brake ที่อยู่ในรถยนต์ทั่วๆไป นะครับแต่ว่ามันก็ดึงกว่าถ้าจะเทียบกับรถที่เป็นเกียร์ CVT เนี่ยจะอยู่ประมาณเหมือนเราใส่เกียร์ B แล้วก็ยกคันเร่งนะครับอารมณ์จะประมาณนั้นนะฮะคือมันไม่ได้ไหลแบบไหลยาวๆแต่ว่ามันก็มีการหน่วงกลับมาอย่างตอนนี้ผมใช้ความเร็ว 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าผมยกคันเร่งปุ๊บนี่เขาจะปั่นไฟกลับที่ 19% แล้วก็อัตราการปั่นไฟฟ้ากลับอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลวัตต์ด้วยกันนะครับในส่วนของกำลังการปั่นไฟฟ้ากลับ 50 กิโลวัตต์ หรือว่าแรงใช้ได้เลยในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองตอนนี้ที่เราขับมาเนี่ย 45 กิโลเมตรนะครับจากจุดเริ่มต้นเราใช้ไฟฟ้าไป 15% ด้วยกันเรามีอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรนะครับอันนี้คืออัตราสิ้นเปลืองจากการขับขี่ในครั้งนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการลักษณะแบบทดสอบเหมือนใช้งานจริงนะครับ ไปลองกันต่อในเส้นทางที่มีโค้งเยอะๆแล้วมาดูกันว่าเวลาเราเจอโค้งเยอะๆขับด้วยความเร็วนิดนึงเนี่ย รถมีอาการแบบไหนบ้าง โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันครับและจุดเด่นสำคัญที่สุดของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้า MG นั่นคือสิ่งนี้เลยครับโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของ MG หรือ MG Super Charge นั่นเองซึ่งสถานีชาร์จของเขาเนี่ยจะมีอยู่ตามโชว์รูมรถยนต์ MG เนี่ยทั่วประเทศเลยซึ่งโชว์รูม MG ที่มีโลโก้ EV ก็มักจะมาพร้อมกับสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยเช่นกันอย่างเช่นที่นี่เลยที่เรากำลังจะแวะเอารถมาชาร์จนี่คุณผู้ชมนี่สังเกตง่ายๆเลยนะจะเจอป้าย EV Authorized Showroom เนี่ยก็มักจะมาคู่กับสิ่งนี้ครับตู้แดงหรือ MG Supercharge นั่นเองซึ่งตัวตู้แดง MG Supercharge เนี่ยนอกจากเราจะเจอได้ตามโชว์รูมรถยนต์ไฟฟ้า MG แล้วก็เจอได้ที่ปั๊มบางจากบางแห่งนะก็จะเจอเจ้าตู้แดงด้วยเช่นกันอันนี้ก็คือข้อดีของรถยนต์ไฟฟ้า MG ซึ่งเจ้าตู้แดงตัวนี้เนี่ยใช้ได้เฉพาะเจ้าของรถยนต์ MG เท่านั้นถึงจะมาใช้บริการเจ้าตู้นี้ได้ เรามีรถยนต์ไฟฟ้ายี่ห้ออื่นจะมาใช้ตู้แดง MG ไม่ได้เลย อันนี้ก็คือข้อดีของเขา เพราะทำให้รถยนต์ไฟฟ้า MG เนี่ยเปิดโอกาสในการเข้าถึงสถานีชาร์จมากยิ่งขึ้น จากปกติแล้วเนี่ยเราก็จะชาร์จตู้ของ ELEC PEA PTT EA Anywhere ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณใช้ MG เนี่ยก็สามารถใช้งาน MG Supercharge ได้ด้วยเป็นไงถือว่าเป็นข้อได้เปรียบของเขาก็ประมาณนี้นะหาง่ายๆตามโชว์รูม MG วิธีหาก็คือดูป้าย EV แบบนี้นะครับ เราไปลองกันต่อว่าถ้าเราขับแบบเอาม่วนในเส้นทางที่แบบโค้งเยอะนิดนึงเนี่ย ZS EV ใช้งานเป็นอย่างไร ไปเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองเรื่องของ handling ของตัวรถเวลาเจอโค้งเยอะๆกันนะ ความเร็วสัก 70-80 แล้วกันนี่โค้งซ้ายแคบ พวงมาลัยถือว่า มีน้ำหนักกำลังดีนะครับ ความคมถือว่าอยู่ระดับกลางๆนะแต่ว่ารถก็มีอาการ โยนเล็กๆให้เห็นอยู่บ้างนะครับ ก็เป็นปกติของรถ SUV นะนี่โค้งซ้าย แล้วซ้ายต่อเนื่องไป 80 ก็ถือว่าไม่ได้โยนมากนะครับผู้ชม อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แต่ถ้าเปรียบกับรถยนต์ไฟฟ้ากันเนี่ย นี่ถือว่ามีอาการโยนนิดหน่อย ต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่ถูกออกแบบมาเน้นใช้งานทั่วไปสไตล์ครอบครัว ไม่ได้แบบเน้นแบบขับ performance จ๋าๆเหมือนเจ้า MG4 คือถ้าเกิดเราต้องการรถที่ขับสนุกแล้วแบบช่วงล่างดีๆ แบบขับเน้นความสนุกสนานในการขับขี่เลยเนี่ย MG4 จะตอบโจทย์มากกว่าอย่างชัดเจนมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเราต้องการรถที่เน้นใช้งานเน้นพื้นที่ใช้สอยแบบเหลือเฟือ เน้นแบบนั่งสบายไปได้หลายๆคนขนของได้เยอะๆเนี่ย ZS EV ตอบโจทย์กว่ามากมาย แต่ว่าถ้าเน้นความขับสนุกยังไงแล้ว MG4 ก็ทำได้ดีที่สุดณเวลานี้ครับ จบการทดสอบไปที่เรียบร้อยแล้ว เราขับไปทั้งหมด 64.9 กิโลเมตรด้วยกันนะ ใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 21% นะครับคุณผู้ชม ซึ่งถ้าคิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองจริงๆเนี่ย ตัวรถจะใช้ไฟฟ้าไปทั้งหมด 10.71 หน่วย ตามขนาดของตัวแบตเตอรี่ที่เป็น LFP ขนาดความจุเต็ม 51 กิโลวัตต์อาวนะ ใช้ไป 21% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10.71 กิโลวัตต์อาวหรือ 10.71 หน่วยเท่านั้นเอง กับระยะทางที่เราขับไป 64.9 กิโลเมตร คิดเป็นอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยอยู่ที่ 165 วัตต์อาวต่อกิโลเมตร หรือ 16.5 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตร หรือ 6.05 กิโลเมตรต่อหน่วยนั่นเอง คิดเป็นเงินค่าไฟฟ้าทั้งหมดอยู่ที่ 40 บาท 70 สตางค์ครับ หรือคิดเป็นค่าไฟฟ้าตกกิโลเมตรละ 63 สตางค์เท่านั้นเอง และนี่ก็คือการทดสอบเจ้า MG ZS EV 2023 ค่าใช้จ่ายอัตราสิ้นเปลืองก็เป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนระยะทางที่สามารถขับขี่ได้ขั้นต่ำของรถคันนี้ จากการทดสอบของเราจะอยู่ที่ 280 กิโลเมตร โดยถ้าคุณใช้โหมด Eco ในการขับขี่ จะสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าได้ต่ำกว่านี้ไปอีกขั้นครับ ถึงว่าสามารถขับได้ระยะทางไกลกว่า 300 กิโลเมตรต่อชาร์จอย่างแน่นอน หลังจากที่เราไปลองขับมาแล้วนะครับ อยากจะพามาดูเรื่องของ Software เจ้า ZS EV กันนิดหนึ่งนะฮะ เรามาเริ่มต้นจากจอกลางของตัวรถเลย จะเห็นได้ว่า widget ของตัวจอเนี่ยจะเหมือนเหมือนกันหมดนะ ในตัวรถ MG ไฟฟ้ารุ่นตั้งแต่ปี 2022 ถึงปัจจุบันเนี่ย ตัว widget เขาจะคล้ายกัน แต่ตัว Software เนี่ยเขาจะต่างกันที่รายละเอียดนิดหน่อย มาดูกันที่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาจะเป็นหมวดหมู่เลยนะ มีสภาพอากาศ มีระบบปรับอากาศ มีแบตเตอรี่ แล้วก็เป็นตัวของเพลงข้อมูลความบันเทิง อันนึงที่ผมชอบมากๆสำหรับเจ้า ZS EV คือนี่เขาจะมีปุ่มแยกออกมาตรงนี้ จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับระบบแอร์เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ปุ่มนี้นะเนี่ยเพิ่มลดอุณหภูมิตรงนี้ได้เลย แล้วก็ปรับความแรงของพัดลมได้เลย อันนี้ดีมากเลยนะครับที่เขาแยกตัวปุ่มปรับแอร์มา อันนี้ได้ใช้จริง แล้วก็ปุ่มไล่ฝ้าเนี่ยก็คือแยกออกมา จะเปิดปิดแอร์ก็เปิดปิดตรงนี้นะครับแล้วก็เพิ่มลดเสียงตรงนี้ แล้วก็จะไปหน้าแรกของจอเนี่ยก็มากดตรงนี้ได้ อันนี้ผมว่าดี อันนี้คือดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเนี่ยเขาให้ปุ่มที่ควบคุมการใช้งานที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยเขาแยกออกมา แตกต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าหลายๆรุ่นเนี่ยที่มักจะเอาของพวกนี้ใส่ไว้ในจอ ซึ่งมันทำให้ใช้งานยากนะครับ การที่แยกออกมาแบบนี้ผมว่าดี ถึงแม้ว่ามันอาจจะดูวินเทจหน่อย แต่ผมมองว่าอันนี้ถ้าเน้นใช้งานคือดีจริง แล้วก็ ZS EV เนี่ยเขาจะมีตัวระบบ iSmart มาให้ด้วยที่เราชอบเรียกเขาว่า Hello MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
เขาก็จะเป็นผู้ช่วยคำสั่งเสียงของตัวรถนั่นเอง อันนี้ก็ดีนะ สั่งเปิดซันรูฟปิดซันรูฟผ่านตรงนี้ได้เลย นอกจากตรงนี้นะครับ นี่กดเข้าไปดูอื่นๆ นี่เขาจะมีเรื่องของการตั้งค่าเกี่ยวกับตัวรถนะครับเนี่ยกดเข้าไปเนี่ยก็เป็นพวกระบบไฟนะครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยก็มาแบบครบคันเลยนะ นี่มีระบบ Blind Spot มีระบบเตือนการใช้ความเร็ว Adaptive Cruise Control Follow Me Home นี่ค้นหารถ ระบบควบคุมไฟหน้าอ๋อไฟหน้าเขาเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติด้วย อันนี้ดี แล้วก็ไฟหน้าเขาเนี่ยคุณภาพดีมากๆ ให้ความสว่างในยามค่ำคืนที่ดี แต่ข้อดีเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูอะไรที่น่าสนใจกันอีกนิดนึงนะครับ นั่นคือเรื่องของกล้อง 360 องศาใน ZS EV เนี่ยมีเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีเป็นภาพแบบ Bird Eye View มาให้ด้วย แต่อยากจะให้ดูความคมชัดของภาพนิดนึงเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ นี่ภาพนี้เรียกว่ามากันเป็นเม็ดพิกเซลเลย แต่ก็ยังดีตรงที่มีกะระยะพวงมาลัยมาให้ อันเนี้ยผมว่าดีนะมันช่วยในการกะระยะได้ดี และทำให้เรารู้ว่าตอนนี้พวงมาลัยตรงแล้วหรือยัง แต่แม่ภาพมันแตกไปหน่อยนะครับ ถ้าภาพมันชัดกว่านี้ให้กล้องมาดีหรือคุณภาพดีกว่านี้หน่อยผมว่าน่าจะน่ารักขึ้นเยอะเลย มีแบบเป็นมุมแบบ third view ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้นะ กดใช้วิธีการกดตรงนี้เอานะครับเนี่ยกดดู แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบคือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวดูนะ นี่เห็นไหมจะมีภาพด้านข้างมาให้ด้วยแล้วก็ฉายเห็นล้อเลยจะเห็นได้ว่าเนี่ยล้อของเรามันโดนฟุตบาทหรือเปล่านะอันนี้ดีนะครับอันนี้ผมชอบเลยเพราะว่าเขาใส่ใจรายละเอียดได้ดีเลยแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็มีนี่ wireless charge มาให้ถือว่าดีนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบในส่วนของเรื่องการขับขี่ด้วยระบบไฟฟ้าเขานี่เขาแยกปุ่มปรับโหมดปุ่มปรับการปั่นไฟแล้วก็ปุ่มดูสถานะแบตเตอรี่เนี่ยแยกออกมาเลยนะครับเนี่ยสมมติผมอยากดูเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมกดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเด้งมาหน้านี้เลยเวลาจะดูว่าไฟฟ้าเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ขับได้อีกกี่กิโลนอกจากดูที่หน้าจอเรือนไมล์แล้วก็มาดูที่ตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันแล้วก็จะเปิด V2L ก็กดที่คลายประจุนี่ก็สามารถใช้ระบบ V2L ได้นะครับแล้วก็มีฟังก์ชันค้นหาสถานีชาร์จรถยนต์ด้วยดีมากและนอกจากนี้นะครับก็มีปุ่มปรับโหมดการปั่นไฟของเขาจะเอาปั่นแรงปั่นเบานะครับนี่ก็คือปุ่มเคอร์จะเพิ่มจะลดก็อยู่ตรงนี้จะเปลี่ยนโหมดการขับขี่ก็อยู่ตรงนี้อันนี้ดีนะเพราะว่าปุ่มที่เราใช้กดกันบ่อยๆเขาแยกออกมาเป็นปุ่มจริงอันนี้ผมว่าดีแต่จุดหนึ่งที่ผมว่าแหมต้องฝึกนิดนึงนะครับนั่นคือเรื่องของเกียร์ของเขาอันนี้เป็นเกียร์แบบหมุนบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ถนัดแต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยใช้การปรับตัวนิดหน่อยเนี่ยก็จะสามารถปรับตัวเข้าหาปุ่มแบบหมุนแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่ชินเนี่ยก็ต้องพึงระลึกไว้นะครับจะเดินหน้าหมุนขวาจะเกียร์ P ตบลงนะครับจะถอยหลังก็หมุนซ้ายคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัว Software ใน MG ZS EV 2023 ครับโดยสรุปแล้วนะครับสำหรับเจ้า New MG ZS EV เนี่ยเป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ B-SUV ที่น่าสนใจมากๆอีกคันหนึ่งถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าที่เน้นการใช้งานเป็นหลักเลยนะครับเน้นความนุ่มนวลของตัวรถแล้วก็เน้นประโยชน์ใช้สอยที่ค่อนข้างอเนกประสงค์เนี่ย MG ZS EV ถือว่าตอบโจทย์เพราะว่าตัวรถของเขาเนี่ยมีความนุ่มนวลที่สูงมีพื้นที่ใช้สอยที่เยอะแล้วก็มีความอเนกประสงค์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระที่เยอะเบาะนั่งพับเรียบได้แล้วก็มีราวหลังคามาให้อาจจะติดตั้งแร็กบรรทุกสัมภาระเพิ่มเติมเนี่ย MG ZS EV ก็รองรับตรงนั้นทั้งหมดเลยประกอบกับอีกหนึ่งจุดเด่นของแบรนด์ MG เลยนั่นคือเรื่องของสถานีชาร์จ MG Super Charge ครับแบรนด์ MG เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าอันดับหนึ่งเรื่องของโครงข่ายสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยเลยประเทศไทยเนี่ยแม้ว่าจะมีแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าหลากหลายแบรนด์ก็จริงนะครับแต่มีแค่ MG เนี่ยที่มีโครงข่ายสถานีชาร์จเนี่ยครอบคลุมทั่วประเทศนับร้อยจุดเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดที่สนใจเจ้ารถยนต์ไฟฟ้า MG ZS EV ก็สามารถไปชมตัวจริงได้ที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ทั่วประเทศครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของทาง Autospinn ครับวันนี้กับผมเนคขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ